ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษาบัญชีรุ่น หนึ่งเก้าสี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะครูจะมาต่อในเรื่องของวิชาการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่องานบัญชีนะคะ เราจะมาต่อในของบริษัทพังโคนพาณิชยการจำกัดอีกครั้งนะคะอ่าวันนี้ครูจะมาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกเลยเนาะ อันดับแรกค่ะ เราจะมาเข้าที่โปรแกรม Express Demo ของเรานะคะ จากนั้นก็ใส่รหัสลงไปค่ะ โดยเราใช้ บี ไอ ที เก้า เป็นรหัสในระดับที่สูงที่สุด ขั้นตอนในการสร้างบริษัทใหม่นะคะ ทุกครั้งที่เราสร้าง เราจะต้องเลือกที่ Z ข้อมูลเปล่าของเวอร์ชันหนึ่ง แล้วก็คลิกตกลงค่ะ จากนั้นผลการทำงานของหน้าจอจะขึ้นวันที่ทำการมาให้เรานะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้โปรแกรม Express ได้นั้นเราจะต้องคีย์วันที่นะคะ ให้ตรงกับรอบบัญชีที่เรากำลังจะเข้าไปทำงานนะคะ โดยครั้งแรกที่เราเข้าหน้าจอมันจะขึ้นเป็นวันที่ทำการก็จริง แต่ถ้ามันไม่ใช่เป็นวันที่เราจะเข้าสามารถเข้าไปใช้ในโปรแกรมได้นะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะคีย์วันที่ให้ตรงกับรอบบัญชีที่โปรแกรม Express เขาได้เซตค่ามานะคะ หรือถ้าใครไม่ทราบว่าวันที่ที่เราควรจะคีย์เพื่อที่จะสามารถเข้าไปใช้ในโปรแกรมได้นั้น เป็นวันที่เท่าไหร่ ก็ให้คีย์วันที่ทำการปัจจุบันลงไปก่อน อย่างเช่นค่ะ ถ้าวันที่ทำการของเราเป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสาม สองห้าหกสาม เราก็คลิกตกลง จากนั้นผลการทำงานของหน้าจอก็จะมีคำเตือนแจ้งมาว่า เมื่อเริ่มเข้าโปรแกรม Express จะดึงวันที่ของเครื่องมาใส่ให้ก่อน หากวันที่นี้ไม่ตรงกับวันที่จริงตามปฏิทิน ให้ออกจากโปรแกรม เพื่อไปตั้งวันที่และเวลาของเครื่องให้เรียบร้อยเสียก่อน แต่ถ้าหากวันที่ถูกต้องแล้ว คุณจะต้องป้อนวันทำการให้อยู่ในงวดบัญชีของข้อมูลนี้ keyword ที่สำคัญก็คือ คุณจะต้องป้อนวันทำการให้อยู่ในงวดบัญชีของข้อมูลนี้แสดงว่าบริษัทพังโคนค่ะจากโจทย์เป็นเขาให้เราบันทึกณวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าห้าเจ็ด ซึ่งมันไม่ตรงกับวันที่ทำการที่เราเข้ามาในเครื่องถูกต้องไหมคะ ดังนั้นค่ะลองคลิกตกลง และเราจะเห็นได้ว่าโปรแกรม Express นั้นมีวันที่ที่อยู่ในช่วงวันที่เท่าไหร่ นั่นก็คือ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าห้าหก ถึง สามสิบเอ็ดศูนย์สามสองห้าห้าแปด นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปใช้ในโปรแกรม Express เราก็ควรจะคีย์วันที่ให้อยู่ในระหว่างปี สองห้าห้าหก ถึงปี สองห้าห้าแปด เป็นต้น เราลองมาดูผลลัพธ์กันเลยนะคะ คลิกตกลงค่ะ แล้วลองคีย์เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าห้าหก แล้วก็คลิกตกลง เห็นไหมคะ ผลการทำงานก็คือเราสามารถเข้ามาใช้โปรแกรม Express ได้แล้ว โดยในหน้าจอหลักตัวนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็นชื่อของบริษัท Express Software Group ข้อมูลเปล่าจำกัด นั่นก็คือว่าเราสามารถที่จะไปกำหนดบริษัทใหม่ที่เราต้องการจะสร้างได้เลย ขั้นตอนของการสร้างบริษัทใหม่นะคะ เราจะไปที่เมนูเริ่มระบบ แล้วก็เลือกข้อที่ แปด กำหนดบริษัทใหม่ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะ ผลของผลของหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอกำหนดบริษัทใหม่ ให้ทุกคนคลิกไปที่ Z ข้อมูลเปล่าของเวอร์ชันหนึ่ง จากนั้นมุมบนด้านซ้ายคลิกปุ่มเพิ่มข้อมูลบน toolbar เมื่อสถานะเคอร์เซอร์ขึ้นเป็นสีเขียว แสดงว่าเราสามารถแก้ไขข้อมูลได้เลยนะคะ ซึ่งบริษัทนี้ครูขอเพิ่มเป็นบริษัทที่ สิบเอ็ด แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปค่ะ บริษัทพังโคน พาณิชยการ จำกัด หลังจากสร้างชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคน Enter ไปที่ช่องที่เก็บข้อมูล ตัวนี้เราสามารถสร้างเป็นชื่อย่อลงไปก็ได้นะคะ ครูขออนุญาตสร้างเป็น พี พี เค ศูนย์หนึ่ง ค่ะ พี พี เค ศูนย์หนึ่ง จากนั้นค่ะกดปุ่ม Enter ผลของหน้าจอก็คือจะมีให้เราเลือกแหล่งข้อแหล่งของข้อมูลที่จะดึงมาใช้ สอง ข้อ เวลาเราจะสร้างบริษัทใหม่จำได้ไหมเอ่ยว่าเราควรจะเลือกข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ควรจะเลือกข้อที่ สอง คัดลอกข้อมูลจากบริษัทอื่นที่มีอยู่ในเครื่อง แล้วก็คลิกตกลง จากนั้นค่ะ โปรแกรมจะย้อนให้เรามาที่หน้าจอแรกนะคะ ทุกครั้งเมื่อมันย้อนมาที่หน้าจอแรกชื่อข้อมูล ตอนแรกเราเลือกข้อมูลไหน ครั้งนี้เราก็ควรจะเลือกข้อมูลนั้นเช่น